นายกรัฐมนตรีไม่พอใจสถิติอุบัติเหตุยังคงสูงจากการทำงานชี้แรงงานเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศเน้นย้ำสร้างค่านิยมรักชาติรู้บทบาทหน้าที่ขณะที่ก็มีการปัดตอบปมร้อยเอกธรรมนัสประกาศล้มรัฐบาลค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ 34 จัดขึ้นโดยกระทรวงแรงงานโดยสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนร่วมกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักงานประกันสังคมกรมควบคุมโรคและสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี โดยนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากความร่วมมือร่วมใจสามัคคีไม่ว่าจะองค์กรใดวันนี้อัตราความสูญเสียลดลงตามลำดับค่ะแต่ยังไม่น่าพอใจสถิติอุบัติเหตุระหว่างการทำงานถือว่าอยู่ในระดับที่สูงโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกับเครื่องจักรจึงขอให้ติดตามบริหารเรื่องนี้ด้วยค่ะสิ่งสำคัญคือต้องมีสติระมัดระวังเคร่งครัดในการปฏิบัติตามคู่มือแนวปฏิบัติต่างๆส่วนของแรงงานรัฐบาลได้ดำเนินการหลายอย่างค่ะเช่นปัญหาการค้ามนุษย์การลักลอบเข้าเมืองซึ่งไม่ได้มุ่งหวังที่จะทำร้ายใครแต่สิ่งสำคัญคือการให้ความเป็นธรรมกับแรงงาน นอกจากนี้นะคะต้องรักเพื่อนรักครอบครัวรักคนอื่นเป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องการซึ่งต้องนำมาประยุกต์เป็นค่านิยมและวัฒนธรรมในการทำงานโดยค่านิยมมีหลายอย่างค่ะทั้งการรักชาติรักธรรมชาติรักคนอื่นซึ่งเป็นค่านิยมที่สร้างขึ้นมาเป็นร้อยๆปีและสิ่งเหล่านี้คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ทั้งนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือทุกคนต้องรู้บทบาทของตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรใดวันนี้ตนต้องการให้คนเหล่านี้มีความสุขได้รับการดูแลเพราะแรงงานเป็นทรัพยากรที่มีค่าของประเทศเป็นทรัพยากรสำคัญของครอบครัวและจะเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศในอนาคต อย่างไรก็ตามค่ะก่อนการเดินทางกลับพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนค่ะหลังจากที่สื่อมวลชนเนี่ยถามถึงกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยประกาศล้มรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยได้ส่ายหัวก่อนเดินทางกลับทันทีพลเอกประวิตรมาดเข้มสวมแว่นดำบอกไม่ต้องเก็งข้อสอบซักฟอกฝ่ายค้านมั่นใจตอบได้ทุกข้อลั่นความจริงก็คือความจริงตอกพรรคเล็กยื่นสูตรหาร500สสปาร์ตี้ลิสต์ตีมึนไม่รู้สูตรไหนดีกับพรรคพลังประชารัฐค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุว่าไม่จำเป็นต้องเก็งข้อสอบของการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากฝ่ายค้านและสามารถตอบได้ทุกข้อเพราะเราพูดแต่เรื่องจริงเรื่องที่เขาพูดมาถ้าไม่จริงเราก็บอกว่าไม่จริงสิ่งไหนจริงก็บอกจริงส่วนที่พรรคเล็กไปยื่นหนังสือถึงตนให้สนับสนุนการแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งสสโดยเฉพาะการคำนวณสัดส่วนสสบัญชีรายชื่อให้หาร500ว่าจะมายื่นอะไรกับตนเพราะเป็นเรื่องของกรรมาธิการและสภาส่วนพรรคพลังประชารัฐหนุน500หรือ100นั้นตนไม่รู้ตนจะไปรู้ได้อย่างไรซึ่งต้องไปถามสมาชิกพรรคและไม่รู้ว่าแบบไหนที่จะเป็นผลดีกับพรรคพลังประชารัฐไม่รู้อะไรก็ได้ได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามค่ะพลเอกประวิตรได้สวมแว่นดำมาทำงานนะคะวันนี้ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นนอกจากครั้งก่อนที่มีการเคยใส่แว่นสีชาหลังจากที่ได้เข้ารับการผ่าตัดตาค่ะ สุชาติขอประชาชนติดตามการชี้แจงซักฟอกมั่นใจไร้ปัญหาพรรคเล็กเชื่อบารมีประวิตรเอาอยู่ยันทำงานเพื่อประเทศชาติบอกใครทำการเมืองเพื่อความสะใจสุดท้ายจะมีบทลงโทษค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยประกาศจะล้มรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรียกเว้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าทางการเมืองให้ไปถามคนที่พูดเพราะเราเป็นฝ่ายโดนกล่าวหาดังนั้นต้องล้างข้อกล่าวหาซึ่งมั่นใจว่ารัฐมนตรีทั้ง10คนและนายกรัฐมนตรีพร้อมชี้แจงอยู่แล้วซึ่งมองเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยพร้อมอยากให้ประชาชนทั้งประเทศได้ฟังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีตอบคำถามว่าเคลียร์หรือไม่เคลียร์ซึ่งการเป็นผู้แทนนะคะต้องชี้แจงและตอบให้ประชาชนเข้าใจในสิ่งที่ทำมาซึ่งตนไม่ได้สนใจในส่วนที่เขาจะพูดฝ่ายค้านก็ต้องพูดแบบนั้นแต่เขาเป็นฝ่ายค้านหรือไม่ยังไม่รู้ตรงนี้เขาอาจจะครึ่งครึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ส่วนหลังจากนี้นะคะจะมีการประสานพูดคุยกับพรรคเล็กอื่นๆเพื่อไม่ให้คล้อยตามพรรคเศรษฐกิจไทยหรือไม่นายสุชาติระบุว่าตนฟังพรรคเล็กซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนเป็นหัวหน้าพรรคมีจุดยืนและมีสมาชิกอีกทั้งหัวหน้าพรรคเล็กทุกคนได้พูดอยู่ตลอดเวลาว่ารัฐบาลไม่มีเรื่องทุจริตแล้วมีเหตุผลอะไรที่พรรคเล็กจะไม่สนับสนุนส่วนพรรคอื่นที่ออกมาพูดก็ไปถามดูถึงตรรกะที่เขาคิดอะไรก็แล้วแต่เขา เมื่อถามย้ำนะคะว่ายังมั่นใจว่าพรรคเล็กไม่คล้อยตามพรรคเศรษฐกิจไทยใช่หรือไม่นายสุชาติก็บอกว่าพรรคเล็กทุกพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคจัดตั้งรัฐบาลเป็นผู้ที่สา สานสัมพันธ์นะคะของพรรคเล็กทั้งหมดอยู่แล้วขอถามสื่อมวลชนว่าบารมีพลเอกประวิตรวันนี้ในประเทศไทยมีพรรคไหนเท่าท่าน ซึ่งเชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วพลเอกประวิตรจะสามารถพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสได้ใช่หรือไม่นายสุชาติตอบว่าให้ดูวันที่โหวตงบประมาณพลเอกประวิตรนั่งจนโหวตจบมีคะแนนออกมา278คะแนนขณะที่ฝ่ายค้านที่ไม่เห็นด้วยเพียง194คะแนนสิ่งที่ทุกคนได้เห็นวันนั้นหมดแล้วและย้ำว่าในเรื่องการชี้แจงการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกคนตอบได้อยู่แล้วค่ะ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์รับหนังสือร้องสอบสวตั้งเครือญาตินั่งคณะทำงานบอกไม่เหมาะสมสิ้นเปลืองงบในยุคข้าวยากหมากแพง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสภาผู้แทนราษฎรรับหนังสือร้องเรียนจากนายตรีรัตน์สิริจันทโรภาสผู้อำนวยการกองการสื่อสารพรรคไทยสร้างไทยเรื่องขอให้ตรวจสอบสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่แต่งตั้งเครือญาติมาเป็นคณะทำงานว่าผิดต่อข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกวุฒิสภาและกรรมาธิการและขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ โดยนายตรีรัตน์กล่าวว่าได้ข้อมูลจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อประชาชนหรือ iLaw ประชาชนจำนวนมากเคลือบแคลงสงสัยว่าการกระทำเช่นนี้ถูกต้องหรือไม่ทั้งเรื่องของจริยธรรมและหลักธรรมาภิบาลค่ะต้องนำเรื่องนี้ถ่ายทอดสู่ประชาชนอย่างเที่ยงธรรมที่สุดเพราะสวก็มาจากภาษีประชาชนหากการกระทำดังกล่าวเป็นไปเพื่อเอื้อประโยชน์หรือเครือญาติจริงประชาชนก็ควรได้รับทราบ ด้านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะคะก็กล่าวว่ากรณีนี้ยังไม่ถึงกับผิดรัฐธรรมนูญแต่ถือเป็นเรื่องไม่เหมาะสมแต่ก็นำเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการเพื่อพิจารณาองค์ประกอบอื่นด้วยไม่ใช่แค่ความเห็นของตนหากผลออกมาว่ามีการกระทำผิดกฎหมายจริงประชาชนก็จะจำเป็นนะคะต้องดำเนินคดีทางนี้เท่าที่ทราบก็ปรากฏว่าเป็นข้อเท็จจริงการเอาเครือญาติเข้ามาก็อาจจะช่วยได้แต่คงไม่ช่วยทั้งหมดหรือบางทีก็ไม่ได้ช่วยเลยแต่เป็นการหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองให้ลูกหลานเฉยๆถือเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณค่ะซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะในช่วงที่ข้าวยากหมากแพงนี้อะไรที่ประหยัดได้มันต้องประหยัดในส่วนนี้นอกจากจะศึกษาว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบแล้วหรือไม่ก็ยังมีประเด็นเรื่องความเหมาะสมว่าทั้งสสและสวมีผู้ช่วยในลักษณะใดจำนวนเท่าไหร่เพื่อเสนอสภาแก้ไขข้อบังคับต่อไปไม่เช่นนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเช่นนี้อีกค่ะ ก่อนออกรางวัลพรุ่งนี้นะคะที่แยกคอกวัวคึกคักค่ะพบสลากยังราคาแพงเกิน80 บาทเลขชุดยิ่งแพงคนถามหาเลขดังต่อเนื่อง บรรยากาศการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สี่แยกคอกวัวก่อนออกรางวัลในวันพรุ่งนี้มีประชาชนมาถามหาซื้อเลขเด็ดเลขดังอย่างต่อเนื่องส่งผลทำให้บรรยากาศค่อนข้างคึกคักโดยราคาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงมีราคาสูงกว่าใบละ80 บาทและหากเป็นการจัดชุด2ใบ3ใบราคาจะยิ่งสูงขึ้นอยู่ที่ชุดละ 185 บาท 195 บาท 200 ถึง 210 บาท ในขณะที่สลากใบเดียวนะคะหากเป็นเลขดังราคาจะอยู่ที่ใบละ 95 บาท 100 บาท 110 บาท ถึง 120 บาท โดยราคาสลาก 80 บาทแทบจะไม่มีบนแผงค้าเลยนะคะโดยผู้ค้าบางรายระบุว่าการจำหน่ายสลากดิจิทัลของรัฐบาลมีผลกับการขายสลากของผู้ค้าบ้างในช่วงวันแรกๆและเมื่อสลากดิจิทัลหมดลงลูกค้าก็จะกลับมาซื้อสลากบนแผงค้าตามปกติโดยไม่อยากให้รัฐเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลมากนักเพราะจะมีผลทำให้ผู้ค้าสลากใบขายสลากได้ช้าค่ะและมีความเสี่ยงที่จะขายสลากไม่หมดด้วย คืบหน้า DSI พบหลักฐานคดีฆาตกรรมหมวดบอลพร้อมจำลองเหตุการณ์เส้นทางในการหลบหนีของคนร้ายค่ะจากกรณีที่ร้อยโทรุ่งเฉลิมพันธ์สวัสดิ์หรือหมวดบอลตำแหน่งรองผู้บังคับหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 210 ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตในค่ายพระยอดเมืองขวางตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณ 19:30 น.ค่ะ นายไตรยฤทธิ์เตมะหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้สั่งการให้คณะพนักงานสืบสวนชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ทหารมณฑลทหารบกที่ 210 และได้มีการจำลองเหตุการณ์และเส้นทางในการหลบหนีของคนร้ายโดยผลการสืบสวนสอดคล้องต้องกันว่าคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้นะคะมีไม่ต่ำกว่า 2 คนค่ะมีการวางแผนสร้างเรื่องอำพรางแบ่งหน้าที่ชี้เป้าโดยสะกดรอยติดตามรถผู้ตายตั้งแต่ก่อนเข้าค่ายจนถึงจุดเกิดเหตุภายในค่ายและมีการจ้างวานให้คนร้ายอีกคนค่ะขับขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายโดยให้ขับหลบหนีหลังก่อเหตุเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นผู้ลงมือยิงเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของพยานในที่เกิดเหตุจากนั้นค่ะก็เปิดโอกาสให้คนร้ายอีกคนที่เป็นผู้ลงมือยิงผู้ตายหลบหนีซึ่งได้ใช้อีกเส้นทางหนึ่งและมีบุคคลภายนอกที่เข้ามาพักอาศัยในค่ายในวันเกิดเหตุช่วยเหลือคนร้ายหลบหนีซึ่งหลังจากนี้นะคะจะได้ประสานข้อมูลเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ